สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนใช้ตัวแสดง CPU ใน Discord แบบมันจะมีขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปโหลดมาเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเลย แล้วก็รอดาวน์โหลดเสร็จนี่แล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กดไปที่ไฟล์ แล้วก็แตกไฟล์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เราก็แตกไฟล์เสร็จแล้ว แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์เลย มันมีตัวใส่โทเค็นของ Discord เรา แล้วก็กด เอฟ สิบสอง ขึ้นมา แล้วเราก็ไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดไปตรงนี้อันที่สอง แล้วก็เขียนโทเค็น โทเค็นที่มีตัว N นำหลังนะครับ พอเขียนเสร็จตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปคัดลอกโทเค็นของเรา พอคัดลอกเสร็จแล้วก็ เอฟ สิบสอง ปิดนะครับ แล้วเราก็ไปวางในไฟล์นู้นเลยนะครับ พอวางเสร็จก็บันทึกเลย พอบันทึกเสร็จแล้วก็รันเลยนะครับ นี่ตัวใส่ แล้วก็มารันตรงนี้นะครับ นี่มันก็รันเสร็จแล้ว แล้วก็ไปดูกันเลย ว่ามันได้หรือเปล่า นี่มันมีขึ้นนะครับ CPU วิ่งเท่าไหร่ จี พี ยู วิ่งเท่าไหร่ นี่มันก็วิ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้เลยก็ได้นะครับ กดเข้าไปนี่ CPU วิ่งเท่าไหร่ จี พี ยู วิ่งเท่าไหร่ มันก็มีบอก มันก็แบบขยับแบบว่าตัวอักษรมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ใครสนใจก็มาใน Discord แบ็คโรนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Rising got that sauce, boy.
แบกลอยชอบคนไรสักกูเห็นมันยังกอบอะเวลาก็จะโกหมัดพวกกูนะทำให้พวกมึงน็อก on the top ถ้าไม่ตายก็สู้พวกกูไม่ได้โง่ไอ้ควายสุดท้ายพวกมึงก็เป็นมันกูไม่ได้แบกลอยชอบคนไรสักกูเห็นมันยังกอบอะเวลาก็จะโกหมัดพวกกูนะทำให้พวกมึงน็อก on the top ถ้าไม่ตายก็สู้พวกกูไม่ได้โง่ไอ้ควายสุดท้ายพวกมึงก็เป็นมันกูไม่ได้หรอก